สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
ดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะวันนี้ตลาดย่อลงแล้วก็มูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างน้อยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แสดงว่าก็ยังไม่ไม่ได้ลงอะไรนะตรงนี้แนวรับพอดีนะครับ
อืม แนวรับตลาด
แนวรับพันห้าร้อยแปด
ค่ะ
ก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็มีเด้งได้อีกนะ
พรุ่งนี้เด้งได้อีกเหรอคะ
ก็เป็นแนวรับไหมฮะมันต้องเด้งหัวลูกมันน้อย
อ๋อค่ะแล้วหุ้น
แต่ไม่ได้ไม่ถือว่าเด้งแล้วมันก็คือก็ต้องลงไปทดสอบนะครับทดสอบว่าจะเป็นแนวรับต่อไปที่
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยอะไรทำนองนี้นะครับ
อืมลง
ก็เป็นแรงขายก็ไม่ได้มากอะไรนะ
ค่ะ
ก็ถ้าเราจะเห็นว่าหุ้นที่มัน rebound กลับขึ้นมาได้ก็เป็นหุ้นหุ้นกลุ่มน้ำมันนะครับ
อืม
ปตท.ลงไปสามหกศูนย์ สามห้าเก้าก็วิ่งกลับขึ้นมาได้สามหกสามนะ
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันที่พยุงตลาดได้อยู่นะครับ
อือหือ
ตลาดจะไม่ได้หลุดอะไรนะครับราคาลงก็ค่อยๆซึมลงก็เป็น sideway แต่กรอบของ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยแปด เนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าไม่อยู่นะครับข้างบนก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
ก็เหมือนที่แนะนำไปนะครับแต่หุ้นเนี่ยก็ต้องดูเป็นหลายตัวนะครับ
อือหือ
ตัวไหนหลุดก็ต้องขายตัวไหนขึ้นมาเยอะๆแล้วก็ขายบ้างนะครับ
ค่ะ
คือมันไม่ไปไหนหรอก <laughs> หุ้นนะฮะมันวนเวียนพุ่งเพี้ยนอยู่แถวๆนี้นะครับมันไม่ไม่ไปไหนหรอกนะครับ
อือหือ
ก็ต้องต้องเขาไปเล่นก็ไม่ได้เลยหรอกนะครับพยายามพยายามเน้นถือเงินสดดีกว่านะครับ
อือหือถือเงินสดนะคะ
ถ้าเทรดก็ต้องดูลงมาซื้อขึ้นไปก็สั้นๆนะครับก็ขายออกไปนะครับ
อืม ก็ถ้าดูจากใน most active ก็จะมีหุ้นที่มีการซื้อขาย ก็จะมีพี่ๆถามกันเข้ามา
ก็จะเป็นขายเลย จี แอล ก็ถือว่าถูกขายถูกไหมครับ
ค่ะ
ปตท.ก็โดนขาย เอส โอ ก็ขาย เอส พี เอ ก็ขายปตท.ก็ขาย
ค่ะ
เอ โอ ที ก็ขายนะครับมีซื้อตัวเดียว ซี พี เอฟ ซี พี แอล ก็ขายบ้านปูก็ขายนะ
อืม ค่ะ
ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันเป็นแรงขายออกมานะ
เป็นแรงขาย
ใช่
อืม
แต่แต่ฝรั่งเขาก็ต้องพยุงไว้นะครับเพราะเขายังถือฟิวเจอร์อยู่แสนสี่หมื่นสัญญาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องดึงดึงไว้หุ้นหุ้นที่เขาดึงก็ปตท.นะครับ
อืม
แอดวานซ์อะไรพวกนี้ตัวที่ทำเป็นเด็กได้นะฮะเพราะฉะนั้นตลาดมันก็ยังยังไม่ได้ลงอะไรนะครับที่จะลงแรงๆนะครับ
ค่ะ อืม
แต่แต่ที่มันบอกเราว่ามันขึ้นไม่ได้นะมันขึ้นแรงเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่มันจะยังไม่ลงแรงในปีนี้นะครับ แต่ถ้าปีหน้าเนี่ยไม่รู้นะครับ ปีหน้าก็เหมือนเดิมว่ายังขึ้นแรงไม่ได้แต่ลงลงได้นะ
ลง
มันมันจะสื่อเราลักษณะนี้มากกว่านะครับ ปัจจัยมันเหมือนเดิมนะปัจจัยก็คือเป็นเรื่องของ
อ๋อ
เงินทุนนะครับ
ค่ะ
ไหลออกจากการแข่งค่าของนี่นี่ค่าเงินดอลลาร์ก็ทำ new high ไปแล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันจะไปดูหุ้นที่ประเทศที่ใกล้ๆกับเราคือทิปเนี่ย คือฟิลิปปินส์ก็
อืม
ไหลออกไปเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนในอินโดนีเซียกับเราก็ก็ทยอยไหลออกนะครับ
อืม
เนื่องจากว่ามีหุ้นน้ำมันอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นหุ้นน้ำมันเขาก็ยังไม่ได้ขายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยัง
ค่ะ
ยังไม่ได้จะลงเลยนะครับ นี่ถ้ามีการ ไหลออกขึ้นมาจริง ๆ นะครับ
อืม
มันก็คง ไหลออกทั้งทั้งภูมิภาคนะครับ แต่ของเราก็คงจะโดนไม่เยอะนะครับอะไรทำนองนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตลาดมันก็น่าจะซบเซามากกว่านะครับ
ค่ะ
ผมว่าเช้าตลาดมันมี rebound ได้นะครับ แล้วก็เราก็ไปดูนะฮะ
พรุ่งนี้นะคะ
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยแปด ก็เขี่ยหลุดไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ก็เด้งขึ้นมาใหม่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ลงไป หนึ่งพันห้าร้อย ใหม่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม
เป็นเป็นไม่ไม่ลงแรงนะฮะยังไม่น่าจะหลุดในช่วงช่วงปีนี้ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย
ค่ะ
น่าจะยืนอยู่ได้ในปีนี้นะครับ
ในปีนี้นะคะก็
ปีหน้าค่อยค่อยมาดู กลยุทธ์เราทำไงเราก็ เราก็คงต้อง ต้องแบบ ทยอยขายหุ้นมากกว่านะเพราะว่าเราก็เล่นมา พอสมควรนะครับ
อืม
พอสมควรแล้วแล้วก็ผลที่มันปรากฏออกมาก็ส่วนใหญ่ก็คือว่ามันไม่ได้อะไรนะครับ
ค่ะ
มันไม่มีสาระนะหุ้นขึ้นยี่สิบจุดสามสิบจุดจะขึ้นไปอีกห้าสิบจุด เล่นไปมันก็ไม่ได้กำไรนะ
อืม ค่ะ
ก็ควรจะถือเงินสดแล้วรอตลาดที่มันมันขึ้นได้นะฮะ
อือฮึ
แรงๆมากกว่านะครับแต่ก่อนถ้ามันจะขึ้นได้แรงๆมันก็ต้องลงก่อนถูกไหมครับเพราะเพราะว่า valuation มันจำกัดนะครับ
อืม แล้วถ้าหุ้นที่เราถืออยู่ตอนนี้แล้วเราเห็นราคามันแบบ ลงไปเยอะอย่างเงี้ยพี่นิพนธ์
เราต้องเราต้องดูนะครับถ้ามันหลุดเราต้องขายนะครับใช้สัญญาณทางเทคนิคขาย
หลุด ค่ะ
อย่าง จี แอล เดี๋ยววันนี้สัญญาณทางเทคนิคมันก็บอกชัดอยู่แล้วเพราะว่ามันมีวอลุ่มออกถูกไหมครับ
จีแอลนะคะ ค่ะ
เออก็ต้องขายแล้วล่ะเอสโซอย่างเงี้ยมันก็สัญญาณขายอยู่แล้วขายไปแล้วเดี๋ยวก็ว่าใหม่แจ๊สก็หลุดแปดบาทแล้ว
อืม แจ๊สล่ะคะ
หลุดหลุดตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะตรงตรงแปดบาทสามสิบนะฮะ
ค่ะ
ก็หลุดมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ แปดบาทสามสิบก็คือเทียนแท่งแรกเป็นแท่งแดงแท่งเทียนแท่งสองห้ามหลุดนะฮะเมื่อเช้าก็หลุดแท่งเทียนแท่งแท่งที่สองที่เป็นแท่งแดงของเมื่อวานนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นนักเทคนิคก็ก็ขายก่อนแต่วอลุ่มไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ เพียงแต่ short against port ไปแล้วจะไปรับตรงไหนนะครับ ก็ก็ไม่ควรจะหลุดเจ็ดบาทสี่สิบ
ไม่ควรหลุด
เจ็ดบาทห้าสิบแต่แถวนั้นวอลุ่มก็จะหายไปอีกก็เข้าไปเข้าไปซื้อใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รอที่ที่จะเล่นใหม่นะครับ
อื
ตัวของ
ม
พี ที แอล นะฮะ พี ที แอล เดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะ
พีทีแอล สิบสี่จุดสาม
พี ที แอล เมื่อกลางวันก็คุยกับคุณบ้างไปแล้วนะครับว่ามันเป็นแท่งแดงแท่งที่สองแล้วนะครับมันเนี้ย
ค่ะ อืม
มันก็จะต้องออกไปก่อนแล้ววอลุ่มมันเยอะด้วยนะฮะก็ต้องขายออกไปก่อนตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ
ค่ะ
คือการเล่นหุ้นตรงนี้ต้องต้องเร็วเห็นแท่งแดงแท่งแรกปุ๊บขายเลยอย่างเมื่อวานเราเห็นแจ๊แท่งแดงแท่งแรกเราจะขายไม่ทันใช่ไหมครับ
ขายเลย ค่ะ
เช้ามาแมทออกตอนเช้าเลยนะฮะ เราดู จี แอล นะฮะ
จี แอล
จี แอล เป็นเมื่อวานเป็นแท่งแดงพอวันนี้ปุ๊บเช้ามาขายไปตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ค่ะ
เอส ที เอ นะฮะ เมื่อวานเป็นแท่งแดงวันนี้เปิดมาเช้าขายเลยนะฮะ
เอส ที
หุ้นที่มันเป็นขึ้นอยู่เนี้ยพอมันเจอแท่งแดงปั๊บเช้ามาเราต้องขายเลยท่านที่สองต้องรีบขายนะฮะ
อือหือ
เราต้องเป็น trader ไม่ถ้าเทรดไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหานะ
ถ้าไม่ทันแบบนี้ก็
มันไม่ใช่มันไม่ทันมันต้องทำเลยไงคือถ้ามันดูว่ากำไรขาดทุนอะไรเงี้ยมันก็เป็นเทรดไม่ได้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าแบบนั้นมันต้องซื้อสมมติเราซื้อ ศรีตรัง เอส ที เอ็ม มาตั้งแต่สิบบาทสิบสองบาทอะไรเงี้ยมันไม่เป็นไรนะฮะ
อือฮึ
แต่ถ้าเรามาเทรดมาซื้ออยู่ข้างบนเนี่ยตอนที่เขาเชียร์กันสิบแปด สิบเก้านะฮะ
ค่ะ
ไอ้แบบเนี้ยถ้าเราไม่ stop loss นะครับไม่รู้เทคนิคของการขายโดยใช้สัญญาณแท่งเทียนนะฮะ
อือฮึ
อันนี้มันก็มันก็กลายเป็นเป็นติดดอยนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ นะฮะ
อืม
อันเนี้ยมันก็ต้องต้อง ต้องต้องต้องมีวิชานะคุณนุ้ยนะ แต่นี้มันมันมันไม่มีใครมาบอกได้ทุกวันหรอกบางคนถึงขนาดบอกว่าให้นักวิเคราะห์รับผิดชอบด้วยไม่มีใครรับผิดชอบหรอก มันเป็นธุรกิจฐานความรู้นะครับซึ่งใครจะมาบอกคุณทุกช็อตนะ
ไม่ได้นะ ค่ะ
บอกทุกช็อตก็เทรดเองสิครับเวลาไปเป็นนักวิเคราะห์ฟังมาพันคนจะต้องไปบอกทุกคนนะหุ้นพันตัวนั่งบอกทั้งวันก็บอกไม่จบหรอกถูกไหมครับ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ เราต้องรู้จังหวะเราด้วย
ต่างคนก็ต้องต้องรู้ตัวเองนะครับ
ค่ะ
คือถ้าถ้าถ้าคิดแบบนั้นผมว่าออกจากตลาดไปเถอะ ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ
ค่ะ
ครับไม่ใช่ว่านักวิเคราะห์ไม่รับผิดชอบนะเขาก็จะให้ไว้อยู่แล้วว่า ทุกคนก็จะบอกเหมือนกันแหละมันจะหมดภาพรวมเป็นยังไงนะฮะเราก็ใช้จุด
อืม
stop loss ไว้นะครับ
ค่ะ
แต่หุ้นที่ผมพูดถึงวันนี้ผมไม่เคยแนะนำแต่บางตัวก็ไม่ได้แนะนำอย่าง จี แอล แบบนี้นะครับ
ค่ะ
หรือ เอส ซี เอ เนี่ยเราก็ไม่ได้แนะนำมานะครับก็มีคำถามในบางรายมีการไป บางรายการที่เขาถามมาเป็นภาพรวมราคายางเป็นไงอะไรเงี้ยนะครับเกี่ยวข้องกับ
อ่า
เอส ซี เอ จะขึ้นไหมเราก็บอกว่ามันจะขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ก็ถามเป็นภาพรวมแหละ
ว่าตอบไปตามภาพรวมที่เขาถามมาตามมันบางรายการมันมันคือมันไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
วิธีถามจะถามว่าเอ่อ เอส ซี เอ จะขึ้นไหมเนี่ยตอบไม่ได้แต่ถ้าถามว่าราคายางขึ้นแล้ว เอส ซี เอ มันจะเป็นยังไงอันนี้มันตอบได้นึกออกไหมครับ
อืม
มันตอบจากภาพรวมมันนึกออกไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยมันจะตอบได้นะ แต่บางรายการมันก็คำถามมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
รายการเราก็แนะนำไปตามที่เรามีรีเสิร์ชอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ถามว่าทำอะไรก็พูดให้ฟังอย่างปตทเนี่ยนะครับมี research อยู่แล้วนะครับพูดสัญญาณทางเทคนิคให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ปตท
เอส ที เอนี่ก็พูดสัญญาณทางเทคนิคให้ฟังว่ามันจะต้องแล้วต้องก็ถามด้วยแล้วตอนนี้ต้องขายไหมคือมันต้องขายตั้งแต่เช้าอะนะฮะ
ขาย
ถ้าเช้าไม่ขายตอนเย็นก็ยังขายทันเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
เออใช่ไหม
ค่ะ
ก็ขายได้ไงก็มันขาดทุนอยู่อ่ะก็ติดไปติดดอยไป
อืม
ติดหรือเปล่าไม่รู้มันอาจจะขึ้นไปทำ new high อีกก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออแต่ถ้าจะจะจะถามว่าทุกช็อตนะไม่ถึงว่าต้องมีความรู้ทางเทคนิคนะครับ
อืม
ไม่ยากหรอกนะครับเพียงแต่ว่าคุณไปเรียนเรียนที่ไหนเรียนยังไงนะครับ แล้ว แล้วมันใช้ได้หรือเปล่านะ
อันนี้สำคัญนะคะ
อันนั้นก็ต้องบอกนะบางบางสำนักก็เก่งมากนะครับหาราคาเก่งมากนะครับ
ค่ะ
แต่ถึงเวลาซื้อขาขึ้นโอเคเบรกขึ้นสามซื้อแต่เวลาลงลงไม่เป็นนะ
อืม
ขายไม่เป็น บางทีเขาก็สอนดีแต่คนใช้ก็ใช้ไม่เป็นนะครับคือขายไม่เป็นคนมีอยู่สองประเภทนะคุณซื้อยากนะฮะ
ค่ะ
กับขายยากนะฮะ
ซื้อยากกับขายยาก
คนซื้อยากเนี่ยเป็นคนขี้กลัวนะฮะ ต้องรอให้ตลาดเนี่ยมันขึ้นเยอะๆก่อนตลาดมันเขียวเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็เรียกคนที่ซื้อยากนะฮะก็คือขี้กลัวต้องซื้อตอนที่
ค่ะ
หุ้นมันขึ้นแรงๆแล้วค่อยไปซื้อนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็จะติดดอยมีกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นคนที่
ค่ะ
อ่าคนที่ท
ขายยาก
ี่โลภโลภซื้อแล้วก็ขายยากเนาะไหมฮะ
อ๋อ
เอส ที เอ เป็นสัญญาณขายแล้วเออไม่ขายเพราะว่าเป็นคนขายยากไง
เก็บไว้ก่อน
เขาเป็นคนโลภถูกไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
เออใช่มันมีอยู่สองประเภทคราวนี้มีมีอีกคนอีกประเภทประเภทที่สามคือทั้งโลภทั้งกลัวไง
อืม
ลงมาก็ขายขึ้นไปก็ซื้อไง
ค่ะ
แต่มันมีอยู่สามประเภทนะครับ
อืม
แล้วก็มีคนประเภทที่สี่คือทำให้คนประเภทสามประเภทเนี่ยโลภกับกลัวนะฮะ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเขาเรียก market maker หรือเรียกว่าเจ้านะฮะ มีคนอยู่สี่ประเภทที่อยู่ในตลาดนะฮะ
สี่แล้ว
เราเป็นใครอ่ะนะฮะ
เราก็
เราเราก็ต้องเราก็ต้องมีใช่เราต้องตัดความโลภความกลัวออกไปแล้วก็ใช้เครื่องมือของเราวิธีการของเราจะเป็นวี
ดูว่าอยู่ใน กลุ่มไหน ค่ะ อืม
ไอ จะเป็น technical นะฮะหรือว่าจะเป็น จะเป็น techno fundamental นะฮะ
อืม
นะครับหรือจะเป็นนักการพนันเลือกเอาเลยนะครับ
<laughs>
ในตลาดมันเป็นประกอบด้วยบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ก็ต้องหาความรู้ไม่ยากหรอกนะครับผ่านไปสักรอบนึงประมาณสิบปีก็จะเก่งเองนะฮะ
ค่ะ
แต่มาปี
สิบปีเหรอคะ
มารอบแรกอะมันไม่ไม่ไม่เก่งหรอกนะฮะเออหมายถึงว่าเราต้องไปหาความรู้ไม่ยอมแพ้ด้วยนะ
อ๋อ
เหมือนคนทั่วไปทำธุรกิจครั้งแรกส่วนใหญ่ก็จะเฟลนะฮะแต่ถ้าสู้ต่อไปนะครับ
อืม
มันก็จะชนะนะฮะ แต่ถ้าล้มแล้วไปเปลี่ยนทำอย่างอื่นอีกแล้วไปเปลี่ยนทำอย่างอื่นอีกนะครับ มันไม่มีทางประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
หุ้นหุ้นเป็นอะไรที่สามารถที่จะเข้ามาสู้ได้นะครับ
ถ้าปีนี้ไม่ทันก็ปีหน้ายังทันใช่ไหม
ส่วน หุ้นหุ้นจบ ใช่ต้องต้องหาความรู้นะครับต้อง
ค่ะ
คืออย่าอย่าไปไปคิดว่า เข้ามาเล่นหุ้นแล้วขาดทุนอะไรตลาดมันเป็นบ่อนเลยมันมีตราสารเยอะให้เราเลือกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราต้องรู้จักเลือกนะฮะ
อืม
วันนี้เวลาคนที่เก่งเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับ คือใครบอกจะไม่เชื่อต้องลองเอง
ต้อง <laughs> ต้องรู้เอง
จะลองเองก็ก็ก็ต้องลองลองน้อยๆนะฮะลองน้อยๆเพราะว่าถ้าลองเยอะๆเนี่ยเงินมันหมดเลยมันไม่มีโอกาสแก้ตัวนะฮะ
<laughs> ค่ะ อืม
ลองลองน้อยๆนะครับเชื่อเชื่อผมเถอะไม่ว่าจะเล่นหุ้นนะฮะมีสิบล้านเอามาห้าแสนลองก่อนว่าโอเคใช่ไหมนะ
ค่ะ อืม
วิธีขนาดที่ถือว่าต้องใช้เวลาเป็นหลายปีสี่ห้าปีแล้วถึงถึงจะเข้าใจกระบวนการของมันนะโดยสรุปผมผมสรุปเลยว่าหุ้นแถวๆนี้ไม่น่าซื้อลงทุน
อืม ไม่น่าซื้อลงทุนนะคะ
ไม่น่าซื้อลงทุนไม่ว่าหุ้นอะไรก็ไม่น่าซื้อลงทุน
เพราะว่ายังมีพี่ๆถาม
เว้นแต่หุ้นที่ทำกิจการสาธารณูปโภคอย่างหุ้นโรงไฟฟ้านะ
ค่ะ
อันนี้ซื้อเพื่อเอาเงินปันผลก็ซื้อได้นะครับ
อืม
แต่หุ้นโดยส่วนใหญ่ครับไม่ไม่หรอกนะ ไม่ใช่เวลานะครับถ้า พี อี อยู่ที่สิบอย่างเงี้ยน่าซื้อลงทุนนะครับ
ค่ะ
คือหุ้นเนี่ยมันต้องซื้อลงทุนในขณะที่มันลง valuation มันลงต่ำกว่า valuation เยอะๆซึ่งมันจะเกิดจากการ panic ของภาพรวมนะฮะ ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเราหรือว่าของโลกนะมันจะเป็นจังหวะที่เขาไปซื้อเพื่อลงทุนนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาแล้วก็สูงจาก value ตลอดนะครับสูงสูงมาเรื่อยๆมันก็เกิดฟองสบู่มันก็แตกลงมานะฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้เราไปดูตัว เซ็ต ห้าสิบ กันค่ะพี่นิพนธ์
ตัวเซ็ต ห้าสิบ นะครับก็ดูตามระบบนะฮะ
ค่ะ
ตามระบบก็บอกว่านะครับถ้าเป็นเล่นรอบนะครับ short มาแล้วนะครับจากข้างบนนะฮะ
ค่ะ
เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าแปดอะไรก็ได้นะครับ short มาแล้วนะแล้ววันนี้ยังถือต่อได้อยู่นะครับเพราะวันนี้ปิดต่ำกว่านะครับ
อืม
ปิดต่ำกว่า เก้าสิบหกจุดแปด ถ้าปิดต่ำกว่า เก้าสิบหกจุดแปด เนี่ย
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าคนที่ได้รอบมาจากข้างบนเนี่ยยังถือต่อได้อยู่นะครับ ถ้าถ้าปิดสูงกว่าก็ถือว่ายังไม่แพ้นะฮะ นะครับการลงก็เหมือนกับว่ายังลงยังลงไม่จบนะฮะยังลงการลงตัวเนี้ยยังลงไม่จบนะครับ
ยังไม่จบนะคะ
อ่ายังลงไม่จบอ่าก็เหมือนที่พูดให้ฟังในห้องไงฮะ
อืม ค่ะ
ผมว่ามันลงมาแล้วมันยังลงไม่จบนะวันนี้มันก็เขียนโลอีกเก้าสี่สามจุดแปดนะครับ โลก่อนที่เราคุยกันวันนั้นมันเก้าสี่หกนะฮะมันก็ลงเขียนเป็นโลนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่เช้ามันอาจจะมีเด้งก่อนนะครับเพราะแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนของสามสิบนาทีมีโอกาสเด้งต่อได้ก่อนตอนเช้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเด้ง short อยู่ดี stop loss ก็คือเก้าสี่เจ็ดนะครับ
Stop loss เก้าสี่เจ็ดค่ะ
เอ่อ stop เก้าสี่เจ็ดนะครับ หรือคนคนที่ short มาจากข้างบน เก้าห้าหนึ่งจุดสอง ก็เป็นจุด stop loss ส่วนคนที่ day trade short มาตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าต้องเป็น short อยู่นะครับ
ค่ะ
ของเราตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่วันวัน วันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
วันอาทิตย์ใช่ค่ะ
จันทร์อังคารก็เป็น short อยู่
เป็น short นะคะอืม
นะครับ แต่เมื่อเช้าก็คือถ้าจะ short นะครับเมื่อเช้าก็คือ เปิดไม่เคลียร์ high นะครับก็ short มาแถวแถวถึงเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสองนะครับวันนี้ก็ต้องปิดไปนะครับ คนเล่นสั้นวันนี้ก็ต้องปิดไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่จะถือต่อได้คือคนที่ run trend มาจากข้างบนเท่านั้นนะครับคือคนที่เล่นรอบมาจากข้างบนนะครับ
อืม
แล้วก็ดูแถวๆนะครับ เก้าสามเจ็ดนะฮะเก้าสามแปด เก้าสี่ศูนย์แถวนั้นน่าจะเป็นกลับไปรอนะครับ
ค่ะ
ตลาดจะเป็น sideway อยู่นะครับ
ตลาดยังใส่
คือถ้ามันจะเกิดเกิดพรุ่งนี้มันมีโอกาสที่จะวิ่งกลับได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหลายๆวันแล้วมันลงไปเก้าสามเจ็ดเนี่ย
อืม
อันนี้โอกาสที่เด้งมันจะไม่จะไม่มีละนะมันมีโอกาสที่จะเด้งแล้วหลบต่อนะครับ ถ้าดูจาก time ก็ น่าจะเด้งนะแถวนั้นนะครับ เก้าสามหก เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปด เก้าสี่ศูนย์นะไม่รู้แถวไหนนะครับ
อ๋อ
ก็ดูสัญญาณเอานะฮะ
ดูสัญญาณนะคะ
ตลาดยังไม่แพ้นะครับ ทีเฟกจะไม่แพ้ หมายถึงว่าขาลองมันจะไม่แพ้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นก็ถือว่าเป็นการ correction เป็นการปรับฐานนะครับ
การ
แต่ถ้า หลุด เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปดจุดเจ็ด แล้วลงไปเลยอันนี้ถือว่าแพ้แล้วนะ
ค่ะ
มันจะเป็นอาการให้เราเห็นมันจะลงแบบเร็วมากนะ อันนั้นแพ้แล้วแล้วก็ไปตั้งต้นกันใหม่ที่เก้าร้อย
โอ้โห
นะฮะ ยาโฮเกิดขึ้นได้แต่ไม่น่าจะปีนี้
ไม่น่าจะปีนี้นะคะ
ไม่น่าจะปีนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่
ใช่ เดี๋ยวเราต้องดูข้อมูลให้ครบนะครับเพราะมันช่วงหัวเรียวหัวต่อของ
ค่ะ
การที่ต่างชาติเขาจะมุฟเงินออกไหมอะไรเงี้ยนะครับฟันฟัวจะไหลออกไหม
อืม
ออกเยอะไหมแต่ผมก็แนะนำว่าถ้าเขาจะออกเราก็ขายก่อนให้เขาไปนะฮะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เขาออกไม่ได้เพราะติดฟิวเจอร์อยู่นะ
อืม
เราก็ขายก่อนเลยก่อนที่เขาจะออกเขาจะได้ออกที่ต่ำๆเราจะได้ไปซื้อหุ้นที่ราคาต่ำไง
อ๋อ
เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ไงถูกไหมฮะ
ค่ะ
เอาขึ้นไปพันหกใครเอาเงินมาซื้อล่ะปีหน้ากองทุนมีตังค์นะ ฝรั่งฝรั่งต้องให้ฝรั่งมาซื้อไม่นั้นให้ฝรั่งติดหุ้นมีสิทธิ์ขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่แต่แต่ถ้าให้เขาขายหุ้นได้นะหุ้นไม่ขึ้นหรอกนะเพราะเขาไปที่ที่ดีกว่านะ
อ๋อ
เขาโปรเทคที่นี่ค่าเงินดอลลาร์ที่ทำนิวไฮอีกแล้วเห็นไหมครับ
ค่ะ
เงินบาทอ่อนยวบเลยนะครับ เพราะนั้นจังหวะดีๆอาจจะเห็นบาทที่สามแปดก็จะ อีกอีกสองบาทเองนะครับ อีกสองบาทอาจจะเกิดตอนต้นปีก็อาจจะเอาเงินกลับเข้ามาก็ได้นะครับ
อืม
ถ้าค่าเงินมันอ่อนไปจนถึงจูงใจที่ทำให้เขาเก็งกำไรค่าเงิน
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ตรงนี้มันกลางทางนะฮะ คือแนวแนวชนต่อไปของเงินบาทมันอยู่ประมาณสักสามสิบแปดจุดห้ากับสามสิบเก้านะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเราก็ยังต้องดูเขาอยู่นะครับว่ายังไงเขาก็จะต้องออกก่อนแหละนะฮะ
ค่ะ
แต่สถานการณ์จะเข้ามาใหม่
อืม
นะครับถึงบางเจ้าที่เขาเข้ามาแล้วไม่ออกเขาก็รอเข้าใหม่แถวนั้น เพราะนั้นเมื่อต่างชาติไม่ไม่เข้ามาซื้อหุ้นหุ้นมันไม่ขึ้นหรอกนะ
<laughs> ค่ะพี่ โอเค แล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำก็จริงๆขาย short มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ คืนนี้ก็จะมีการ โหวตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของ electoral vote นะฮะก็โหวตก็คงออกมาตามที่ทำได้นะฮะ ก็คงจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์มัน shoot นะครับ แล้วทองมันก็อาจจะ ลงนะฮะ
อืม
ลงไปนะฮะต่ำกว่าเดิมของมันนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองห้านะครับทองก็เป็น short นะครับ
เป็น short
เมื่อวานมีคนถามว่า short แถวหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์รอดไหมรอดนะครับ แต่อาจจะไม่ได้อะไรมากสำหรับทองบาทนะครับ
อืม
เพราะว่าเงินบาทก็อ่อนด้วยนะครับ เงินบาทอ่อนทองคำลงถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็เจ้าเจ้า
<laughs> เจ้ากันไป
เจ้าเจ้าไป
<laughs> ค่ะ
อะไรก็ยากหมดเลยตอนนี้
น่าสิคะ
ไม่อะไรมันยากหมดแล้วนะกินไปวันๆเหมือนที่บอกนะครับ ว่าทีเฟกเนี่ยก็จะเล่นจบในวันเท่านั้นตั้งแต่วันที่สัมมนามานะครับ
<laughs> อืม ค่ะ
เล่นเล่นเป็นเทรนด์ไม่ได้เลยนะฮะแต่เมื่อเช้าเห็นไหมครับว่าถ้ากล้า short วันนี้ก็ปิดไปก็จบละ ได้ได้ได้ไปแปดจุดนะ พรุ่งนี้ก็ได้ใหม่อีกก็ short อีกนะครับ ยังไม่มีเทรนด์นะครับ
ยังนะคะ
ยังไม่มีเทรนด์
อืม
แต่ไปคาดมันนะมันเป็นยังไงนะฮะ แต่ถ้ามันหลุดเก้าเก้าเก้าสามแปดจุดเจ็ดนะก็อันนี้มีเทรนด์ละก็จะเริ่มลงไป เทรนด์ก็จะจะลงไปที่เก้าเก้าสองห้านะครับ ซึ่งคิดว่าก็จะหลุดเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ลงไปที่เก้าร้อยไม่น่าจะเกิดปีนี้นะ
<laughs> อีกไม่กี่วันนะคะปีเนี้ย
ไม่น่าจะเกิด
<laughs>
ส่วนเรื่องตลาดวันนี้ก็สี่หมื่นหนึ่งก็ไม่ได้เยอะนะฮะ
ปิดสี่หมื่นหนึ่ง
ใช่ไม่ได้เยอะ
อืม ค่ะ
สุดเขาจะลงกันขายเพราะกลัวเรื่องอะไรเนี่ยนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะ
อืม อืม
คือเราดูเทคนิคเราก็เทรดไป นะครับ
ค่ะ
ไม่งั้นมันก็สับสนนะครับ
<laughs> ได้ค่ะพี่นิพนธ์แล้วเดี๋ยวตามต่อกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ